สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้าน สำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่ เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเรามาอัปเดตรถที่เหลืออยู่ในปัจจุบันนะครับผมนะฮะแล้วก็บอกด้วยราคาที่อาจจะมีการปรับลดอยู่บ้างเป็นกรณีพิเศษนะครับสำหรับนะฮะท้ายสิ้นเดือนนี้นะครับก็เริ่มแต่คันนี้จาก 189,000 เริ่มต้นตอนแรกอยู่ที่ 199,000 เอาไปวันนี้นะครับผมนะฮะก่อนสิ้นเดือนก็จะอยู่ที่ราคา 179,000 บาทคันนี้ปี 06 นะฮะเป็นตัวท็อปเจ้าของมือเดียวเลยตัวท็อปก็คือเครื่องยนต์ 3.0 นะฮะ เป็น VN Turbo ถุงลมนิรภัย Airbag ระบบเบรก ABS 4 ประตูนะครับผมนะฮะเป็นกระจกไฟฟ้านะเป็นตัวท็อปเลยคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 179,000 ราคานี้เท่านั้นของเหลวไปเปลี่ยนเองรับเองเท่านั้นนะครับผมนะฮะ ก็สนใจยังไงติดต่อสอบถามมาได้ราคานี้ไม่ได้มีบ่อยนะครับผมนะฮะ ส่วนคันนี้ก็จะเป็นเจ้ายักษ์ของผมเองนะฮะที่ใช้อยู่ประจำ เป็น Strada Cab 4นะครับคันนี้สีสันสวยทั้งคันมีชุดแต่ง พร้อมๆมีกันชน roll bar ชุดไฟ สปอตไลท์หลังคาสปอตไลท์ด้านหน้านะครับคันนี้เป็นเทอร์โบอินเตอร์นะครับเซตเทอร์โบอินเตอร์มาแล้วคันนี้แอร์เย็นขับดีอัตราเร่งเหลือๆนะครับผมนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 209,000 บาท คันนี้นะครับอีซูซุนะฮะขายตามสภาพ 89,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะ เอาไปทำต่อได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็มาคันถัดมานะครับคันนี้ก็จะเป็นวีโก้ปี 2011 นะครับเป็นหน้าสมาร์ทแล้วนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ120 แรงม้าเจ้าของเดิมเป็นตำรวจนะครับ สภาพรถสีสันสวยยางดี4เส้นเป็นบิสโตนนะครับผมนะ4ประตูเครื่องยนต์ 2,500 ซีซี คันนี้ปกติราคาที่ 239,000 เอาไปวันนี้อยู่ที่ราคานะฮะ 219,000 บาทนะฮะเอาไปราคา 219,000 บาทฟังไม่ผิดนะฮะ 219,000 บาท แต่ลูกค้าต้องไปเปลี่ยนของแล้วเอง ต้องมารับรถเองเท่านั้นนะครับในราคานี้นะครับลดไปทันที 20,000 เลยอยู่ที่ราคา 219,000 อันนี้ ไม่ได้เอาแทบจะไม่ได้เอากำไรเลยนะครับ แทบจะขาดทุนด้วยซ้ำนะครับผมนะฮะแล้วคันนี้คันถัดมานะครับ ก็จะเป็น Strada ปี 2545 นะครับ 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อ มีชุดแต่งออฟโรดล้อลายหยดน้ำยาง AT นะครับ แล้วก็ roll bar กันชนท้ายออฟโรด rack หลังคาคันนี้เครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับผมนะฮะคันนี้จากราคา 169,000 เอาไปในราคา 159,000 บาท ลูกค้าต้องมารับเองนะครับ แล้วก็ของเหลวต้องไปเปลี่ยนเองนะครับผมนะฮะราคานี้ มารับเอง แล้วก็เอาไปเปลี่ยนของเราเองต่อรองได้อีกนิดหน่อยนะครับผมนะฮะ159,000 บาทนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะ รถสวยนะครับรถสภาพน่าใช้อยู่นะครับผมก็ได้ชุดล้อชุดกันชนชุดอะไรนะครับ เป็นออฟโรดเป็นแกรนดิสนะครับผมนะฮะ ทีนี้นะฮะเรามาดูคันถัดมานะครับผมนะฮะคันนี้ นะก็เริ่มตั้งแต่แจ๊สแล้วกันนะฮะแจ๊สคันนี้ก็จะเป็น รถจดทะเบียนปี 2009 นะครับผมนะฮะเป็นตัวกลางนะครับผมคันนี้นะฮะ ก็เปิดราคาอยู่ที่ 169,000 บาทนะฮะเป็นตัวเกียร์ออโต้นะครับผมดิสเบรก4ล้อนะครับแต่ป้ายตัวนี้จะไม่ได้ให้ถ้าลูกค้าอยากได้ป้ายก็เพิ่มอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับนะฮะเพราะป้ายตัวนี้ผมก็ซื้อลูกค้ามาเหมือนกันนะครับผมนะฮะ ก็ถ้านะครับซื้อตัวรถนะฮะไม่ได้เอาป้ายเลขนี้นะครับผมก็จะสลับเลขป้ายตัวใหม่ให้นะฮะนะครับผมก็อยู่ที่ราคา 169,000 ฟรีจัดส่ง 200 กิโลเมตรฟรีเปลี่ยนของเหลวให้นะครับผมนะฮะ อ่ะ แล้วก็คันถัดมาคันนี้ไว้เข้าไร่เข้าสวนนะครับก็จะเป็นตัว Isuzu Dragon นะครับ ปี 2540 นะครับหรือ 1997 เป็นโฉมแรกนะครับผมเป็นตัว SX นะครับ สีสันไม่ค่อยสวยนะครับแต่ว่า ภายในได้นะครับภายในยังสภาพดีอยู่นะครับแล้วก็เครื่องคัสซีเขาดีมากนะฮะเครื่องดีนะครับเครื่องดีพวงมาลัย power นะครับแอร์เย็น คัสซีดีนะครับมีแค่ผิวพรรณไม่สวยเอาไปเก็บรายละเอียดงานสีเอาคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 89,000 บาทนะครับผมนะฮะ มาคันถัดมานะครับคันนี้ก็จะเป็น Toyota Hilux Vigo ที่เป็นเครื่องยนต์ 2.5 4 ประตู ตัว Prerunner ก็คือยกสูงนั่นเองคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับคันนี้เป็นขับเคลื่อน4ล้อเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะครับ นะฮะก็มีอินเตอร์แรงพอสมควรสำหรับคันนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับล้างแล้วก็ฝนตกใส่อีกนะฮะน่าจะได้ล้างเพิ่มเติมเหมือนเดิมนะฮะ นี่ครับผมเป็น 4 wheel นะครับผมไม่ได้เอากุญแจมาเปิดนะครับนี่ครับเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับถ้าท่านใดหาอยู่คันนี้รับรองไม่ผิดหวังนะฮะ ก็ทำความสะอาดล้างช่วงล่างนะครับเพราะรถคันนี้อยู่ที่อุดรก็จะดินแดงๆหน่อยก็เลย ล้างช่วงล่างเพิ่มเติมให้นี่ครับ ช่วงล่างล้างแล้วก็จะประมาณนี้นะครับเห็นไหมฮะ อาจจะมีคราบดินแดงอยู่บ้างนะครับ ล้างให้แล้วนะครับ นี่ครับช่วงล่างล้างให้แล้วนะฮะ คัสซีไม่มีผุแน่นอนครับบ้านเขาดินแดงก็แค่เป็นดินที่เคลือบ จับเฉยๆนะครับแต่นะครับ ไม่ได้ทำให้ผุนะครับน้ำบ้านเขาไม่ได้เค็มนะครับในตัว อุดรนะครับผมนะฮะ ก็คันนี้นะครับ ราคาก็จะอยู่ที่ 299,000 ฟรีจัดส่ง200 กิโลเมตรฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับผมนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแถมไปอีกนะฮะในส่วนของฟิล์มเดี๋ยวติดให้ใหม่ทั้ง 5 บานเลยนะครับ 5-6 บานนะครับกับรวมกับด้านหลังนะครับเพราะว่าฟิล์มเดิมเหมือนมันจะซีดๆไม่ค่อยสวยนะครับนะฮะติดฟิล์มใหม่ก็จะมีสง่าราศีกว่าเดิมเดี๋ยวผมจัดการ ติดฟิล์มให้ใหม่นะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสนใจคันไหนยังไงก็ติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับที่เบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 ID Line 0944754441 นะครับ อยากดูรถตัวจริงคันไหนรบกวนโทรสอบถามก่อนนะครับว่ามีติดหน้าติดจองไหมนะฮะเพื่อจะไม่ได้เสียเวลาในการเดินทางเพราะว่าบางท่านเดินทางเลยโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะครับบางทีก็ มีติดจองแล้วผมก็ไม่สามารถปล่อยให้ได้นะครับหรือ จบไปแล้วหรือนะครับมีลูกค้ากำลังมาแล้วนัดแล้วนะครับผมต้องให้สิทธิ์ท่านนั้นก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสนใจคันไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับนะผมลงเบอร์โทรกับไลน์ไว้ด้านล่างรบกวนโทรกับไลน์จะดีกว่านะครับถ้าเป็นตอบคอมเมนต์ ผมจะไม่ค่อยได้ตอบเพราะว่าต้องเข้าใจทางผมนะครับว่า ผมเองนะครับ ทั้งซื้อรถขายรถชงรถทำความสะอาดทุกอย่างนะครับค่อนข้างทำหลายอย่างนะฮะไม่ได้มีลูกน้องไม่ได้มีทีมงานในการตอบต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราเป็นเต็นท์เล็กๆเท่านั้นเองนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ